สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูไม้ป่าที่แม่อิ๋วปลูกไว้ค่ะ เยอะมากเลย ตอนแรกแม่อิ๋วคิดว่าจะปลูกไว้แบบว่ากันเขาตายเนาะ แต่ที่ไหนได้ไม่มีตายเลยค่ะ แม่อิ๋วทำเป็นซุ้มนะคะ มันถี่มากเลย แต่ถ้าเอ่อใครได้ปลูกหลังจากแม่อิ๋วก็เว้นระยะหน่อยก็ดีนะคะ คือว่าเราคิดว่าเขาจะตายที่ไหนได้ เขาไม่ตายเลยสักต้นหนึ่ง ตายน้อยมากค่ะ เป็นต้นไม้ที่ทนจริงๆ แม่อิ๋วหนึ่งคูณ ตรงนี้สองได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หนึ่งคูณสองนะคะเนี่ย แต่ก็เป็นซุ้มให้เลย สลับกันไปนะคะ แต่ว่าแถวนี้แม่อิ๋วปลูกสักเยอะไปหน่อยจ้ะ ปลูกสักเยอะเลย แถวต่อมาก็คละอยู่นะคะ แม่อิ๋วจะปลูกมีไม้แดง พยูง ประดู่ สลับสลับกันไป มะฮอกกานีก็มีจ้ะ อันนี้เห็นไหมคะ เป็น เป็นซุ้มเลย เป็นซุ้มเลยนะคะ โตไล่ๆกันเลย บริเวณตรงนี้แม่อิ๋วไม่ค่อยมาดู ช่วงนี้ได้ตัดหญ้าให้เขาก็เลยมีโอกาสก็เลยรีบมาถ่ายให้ดูค่ะ รดน้ำก็รดบ้างไม่ได้รดบ้าง มีใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่นะคะ เพราะว่าดินที่เราปลูกเนี่ยเป็นดิน ที่ขุดมาจากสระนะคะ สารอาหารก็ไม่ค่อยมี เราก็เลยได้ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้างอยู่จ้ะ โตแล้วภูมิใจมากเลยนะคะ แม่อิ๋วปลูกนี่ก็ไม่ได้ว่าจะขุดหลุมใหญ่อะไรมากมาย เขาก็ยังเกิดให้ค่ะ แต่ว่าเป็นไม้ที่ทนมากเลย อันนั้นจะเป็นถังนะคะที่คลุมไว้กันร้อน ช่วงที่เขาต้นเล็กๆ แม่อิ๋วเอามาปลูกนี้ต้นไม่ถึงศอกนะคะ หนึ่งปีผ่านไป บางต้นก็โตสูงกว่าแม่อิ๋วขึ้นไปเยอะมาก เป็นซุ้มเลยนะคะ เพื่อนๆที่จะปลูก หลังจากแม่อิ๋วนี่ก็อาจจะเว้นระยะห่าง ให้มันแบบดีกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม้ป่านี่ทนจริงๆ ปลูกนี่เกิดกับเกิด โอ้ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้จ้ะ มีตายอยู่แต่ตายน้อยมาก แม่อิ๋วปลูกถี่มากเลยนะคะ ช่วงที่แม่อิ๋วปลูกนี่ก็ ถ้าแม่อิ๋ว เอ่อ แม่อิ๋วทำงานประจำด้วย แล้วก็ถ้าวันไหนที่ว่างนี่ก็มาปลูก ซื้อมาเท่าไหร่ปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าค่อยๆปลูก เอาตามการ อ่า หยุดของเราเลย บางทีหยุด หยุดวันเดียว อาทิตย์หนึ่งหยุดวันเดียว ก็ต้องรีบทำจ้ะ เพราะว่าแม่อิ๋วถือว่าเรา ขุด โคกหนองนาแล้วก็ได้พื้นที่ปลูกแล้ว ถ้าเรามัวช้านานนานได้ปลูก มันจะเหนื่อยมันจะขี้เกียจนะคะถ้าเกิดว่าขยันต้องรีบทำเลย ตรงนี้ถี่มากเลยนะคะระยะห่างน้อยมาก แต่ก็ปลูกแล้วก็ ก็รอดูต่อไปนะคะ เพราะในป่าเขาก็เกิดขึ้นได้เยอะแยะเลย อันนี้ โตมาก็คงจะร่มรื่นมาก อันนี้เป็น ประดู่นะคะเนี่ย โตแล้ว ประดู่ของแม่อิ๋วจะปลูกเยอะหน่อย พื้นที่นี้จะโตเร็ว พวกต้นไม้พวกประดู่พยูง สักโอ้ชอบมากเลยค่ะเขาจะโตเร็วมาก ดูลำต้นใหญ่มากค่ะต้นนี้ หนึ่งปีนะคะเนี่ยภูมิใจมากเลยโตเร็วมากใครปลูก ก่อนหน้านี้คงจะได้แบบโตมากกว่านี้อีก นี่ดูต้นมะฮอกกานีแม่อิ๋ว เดี๋ยวสูงมากเลย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะย้อนแสงหรือเปล่า ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูไม้ป่าที่แม่อิ๋วปลูกไว้นะคะ อันนี้เป็นส่วนข้างหลัง ของพื้นที่ อันนี้เป็นต้น พยูงค่ะ สวยมาก ไม้แดง ถ้าโตกว่านี้แม่อิ๋วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะอันนี้ระยะเวลาหนึ่งปีเขามีต้นที่ต้นเล็กเขาก็เล็กอยู่นะคะ สำหรับต้นที่ใหญ่แล้วเขาก็แบบสู้มาก ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ